ทำไมความรักถึงทำให้ทุกคนดูโง่คะก็มึงโง่ไง ง่ายๆแค่นั้นเอง ความรักมันดูโง่เพราะเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการไปรัก เราไปหลงได้ปลื้มหลงไหลได้ปลื้มไม่รู้จักพอประมาณในการรักเขาเรียกว่าโมหะเป็นความหลงหลงไหลในสิ่งนั้นไม่ลืมหูลืมตาไม่มีสติปัญญาขาดความเฉลียวฉลาดในการเข้าไปหลงรักในคนนั้น ดังนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเพียงพอในการใช้ชีวิตเราจะไม่โง่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนกับเพียงแค่คนใดคนหนึ่งแม้คนนั้นจะทำให้เราทุกข์ใจแค่ไหนก็ตามเราจะไม่ไปอดทนอดกลั้นกับคนที่ทำเลวทำชั่วกับเราขนาดนั้น ดังนั้นเราอย่าเป็นคนที่อดทนกับสิ่งที่ไม่ควรแก่การอดทนจงอดทนกับสิ่งที่ควรอดทนเท่านั้น เช่นบางคนเนี่ยไปอดทนกับความรักที่มันชั่วๆเลวๆความรักที่เขาเนี่ยไม่เคยให้ความรักดีๆกับเราไปสนใจกับความรักที่ทำร้ายเราตลอดเวลาไปให้ค่าให้ความสำคัญกับความรักที่คอยจะทิ่มแทงเราด้วยการที่เขาเนี่ยนอกใจเราอยู่ตลอดเวลาเราอย่าไปให้ค่าให้ความสำคัญกับความทุกข์แบบนี้แต่เราจงให้ค่าให้ความสำคัญกับความรักที่เป็นความรักที่เอื้อประโยชน์ต่อกันเสมอเป็นความรักที่สามารถให้กำลังใจแก่กันและกันหนุนกันในการทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นขวนขวายในการพากันไปเรียนเพื่อให้ประสบความสำเร็จมีเกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้นเนี่ยควรแก่การไปขวนขวายในความรักแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกความรักที่ถูกต้องให้ดีเนาะ